สวัสดีครับนะนะ ก็ รอบนี้กับ test ชุด นักรบงบน้อย คัน ช่อนโดสูบ รอกเนี่ยเป็น Bison Spider ผมไม่รู้ว่ารอกผมมีปัญหาหรือว่ายังไงนะ แต่ มันหนูสักเบอร์สี่ก็พอแล้วไม่งั้นมันตีไม่ออก <laughs> ก็รอกตีค่อนข้างง่ายนะครับ เปิดหน่วง ไม่เยอะ แล้วก็ตีฟู่ จริงๆ เปิดสักเบอร์สามเบอร์สี่ก็โอเคละจากที่ตีมาเมื่อกี้นี้ แต่ตอนนี้ฟู่ซะงั้น เวลาแก้ฟู่ก็ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบร้อน ออกแล้วก็ดึงหน่อยบางทีสายอาจจะจม โอ้สายจมเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ตามนั้นครับ เอามาเทสให้ดู เหนียวไหม งัด เทพาอยู่หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันใหม่ ตอนนี้หน่วงปิดอยู่ที่ เบอร์สี่ เหยื่อ ประมาณสิบกรัม ก็ถือว่าโอเคนะครับ อ้วกออกมานิดเดียว ถ้าเราเอานิ้วหยุดก็สบาย หรือปรับไปที่ เบอร์ห้าก็น่าจะ work กว่านี้ ก็ตามนั้นครับ เดี๋ยวมารอดูกันตอน ได้ตัว ตอนนี้ก็ พักกล้องครับ อากาศร้อน GoPro จะ heat ง่าย แบต heat ง่าย แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนได้ตัวครับ ไม่หลุดด้วย มาดู action ช่อนโดสูบกันครับ ออกง่ายออกง่ายออกง่าย เอาไม่หลุดนะครับ คันน่ะส่งเหยื่อง่ายนะอย่างที่ผมตีให้ดูอาจจะมีฟู่บ้าง เนี่ยเบรกก็ตามนี้เลยครับเบรกโคตรแน่นเลย น่าจะแปดโลจริงๆ ส่วนความเหนียวเนี่ยงัดไปเลยครับ มั่นว่าเหนียว โดนเทพารอดก็ ปลาอื่นไม่ต้องคิดแล้วครับเอาเป็น ดูกันตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ปลากินห่างปลากินยาก มีคลิกเสียงปลาลากด้วยเป็นไงล่ะ ก็ตอนนี้ก็ดู action คันครับเรื่อง sense คันอ่ะมีนะมี sense คันแต่ไม่ถึงขั้นกับว่าดีจัดๆปลาโฉบรู้ ก็สมกับที่เขาเขียนว่าช่อนโดสูบครับเพราะว่าตกปลาช่อนยังไงก็ต้อง มี sense หน่อย ลิฟคัน ลิฟคันพอมีครับไม่สูงปี๊ดไม่สูงเวอร์ แต่คือพอมีให้เยอะปลาง่ายแต่เรื่องเหนียวเนี่ยเหนียวแน่ๆผมว่า ทีนี้ก็จะ test ให้สั้นลงนะครับคันละตัวผมว่าก็เห็น action กันละ เรื่องเหนียวเนี่ยก็ดูเอาครับ พันห้า พันสี่เจ็ดสิบ เอามางัดเทพาเล่นที่ไพลอตก็ยังได้ครับ ชโดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเอาจริงๆนะ ผ่านเทพาไปได้เนี่ย ชโดหายห่วงครับ แต่คลิกเสียงปลาล่าเขาไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะผมว่ามันเงียบไปนิดนึง แต่มีมาให้ก็โอเคครับดีกว่าไม่มี อ่ะเดี๋ยวเจอคลิป test เต็มๆกันครับกับ ชุดนักรบงบน้อย คัน ช่อน-โดสูบห้าร้อยแปดสิบกับรอก Bison Spider ก็จบชุดก็ราวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับสามใบม่วง เอามางัดเทพาได้ขนาดนี้ เหนียวเหนียวแน่ๆไม่เชื่อไปดูช่องนะโอเว่นซีครับที่เขา งัด กล่องโชว์สองกล่องสามกล่องดูคันลงอ่ะ เหนียวแค่ไหนก็ ส่วนปลาก็นั่นนะครับ เนี่ยงัดกันขนาดนี้เหนียวไหมล่ะ ไซส์ไม่เล็กด้วยนะเดี๋ยวขอตัวไปเยอะต่อกันครับต้องเอาปลาขึ้นแล้วแล้วเจอกันคลิป test เต็มๆครับ เต็มปากอยู่ งัดกันเข้าไปครับ คันน่ะเหนียวแน่นอน มั่นใจ แล้วดูไซส์ซะก่อน ใครบอกเล็กดิ เถียงตายเลย ใครบอกเล็กเถียงตาย ตัวเดียวเลยนะครับจบข่าวให้มันรู้เรื่องกันไป ไซส์เกือบเกือบยี่สิบ ก็ตามนี้เลยครับนะนะ ชุดนักรบงบน้อยคัน ช่อน-โด สูบกับรอก Bison Spider เหนียวไหมอะไซส์นี้ก็ราวๆ เกือบยี่สิบ ก็คิดเอาครับแล้วแต่ชอบแต่สำหรับผมนะ คุ้ม ไม่เกินสามใบม่วงเอามางัดปลาเล่นได้เหนียวเหนียวเบรกแน่นๆเบรกเขาได้จริงๆนะ Bison Spider งงเหมือนกันอยู่แต่คลิกเสียงเบาไปหน่อยส่วนคัน sense มีครับแต่ไม่ถึงขั้นกับแบบโอ้โหดีเวอร์ รู้สึกปลาโฉบปลากัดรู้สึกแน่นอนเหนียวอะตามนี้ครับก็ดูเอาแล้ว พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ